ต้องไปถงไปถ่ายสมมติถ้าไม่มีสปอนเซอร์เข้าเนื้อพี่
ก็ใช่ใช่พี่มองว่ามันไปเที่ยวไปด้วยมันก็เลยบวกกันไปเลยไปเที่ยวแล้วได้งานก็ถือว่าไม่มีค่าเที่ยวอะไรเยอะแล้วกัน
ครับพี่ จัดยัง
<laughs>
ผมนี่นะอยากหาเด็กพี่สักคนนะแล้วอยากถามจริงๆเลยว่าพี่เดี๋ยวใหญ่จริงไหม
อย่าเลย <laughs> ใช่ครับใช่ใช่
แคมปิ้งตรงนี้บรรยากาศตรงนี้แล้วก็ตกปลา
ใช่คือในออฟฟิศนี่จะทำทุกอย่างยกยกเว้นงาน
อ่า ตกปลามีเล่นนี่ด้วยเครื่องดนตรี
<laughs> ไม่รู้มันทำอะไรกันมันพูดมึงทำอะไรกันเนี่ย
ตอนแรกยังอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
โอ้โหถ่ายรายการด้วยเหรอพี่
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
มันเหมือนกับเปรียบเทียบชีวิตกันอะ
เออ
แล้วพอเราแบบไปคบกับสาวแม่ก็ไม่ชอบเรา
อืม
เขาเป็นดาราทาง พี อาร์ ก็บอกต้องเลิกกับดีเจภูมิมันไม่ดังมันไม่รวย
ขอถามอีกนะผมโทษที่ถ้าผมยุ่งผมโทษนะพี่ภูมินะผมอะงงในความสัมพันธ์พี่นะ
เอาเลย อ่ะ
ว่าตกลงอะพี่มีแฟนหรือพี่ไม่มีแฟน นี่ครับวันนี้นะครับมานะครับนึกว่าร้านเหล้าตอนแรกพี่ภูมิสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อยู่หน้าออฟฟิศคนหัวไอ้คนหัวครัวคนคนหัวครัว
ครัวครัวถูกแล้วครับ คือจริงๆแล้วตอนเย็นๆเนี่ยก็จะเริ่มมีเด็กแบบเดินหลงเข้ามาแล้วเออพี่ขายเบียร์ไหมคะแถวนี้
ก็เมื่อกี้พี่โต้งขับรถมากับผมอะเอาน้องเราไปถ่ายร้านเหล้าเหรอ
<laughs> ใช่ เห็นมึงลงอะไรวันนี้จะขายเฟอร์ขายขายของหมดแล้ว
ไม่ใช่พี่
จะไปซื้ออะไร
พูดเล่นคือแฟนเก่าผมเข้ามาที่บ้านแล้วเขาก็เห็นกล่องแบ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 บิก
น้องเดีย
แล้วอ้า
เดียเห็นดูอยู่ว่าไม่ได้เจอไม่ได้เจอเดียมานาน
เอ้ย อ้าวพี่เคยเจอเดียด้วยเหรอ
ไม่เคยติดตามรายการมึงไง
อ๋อใช่ครับพี่คุณเดียเข้ามาที่บ้านแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ช่องเขาแล้วเขาเห็นแบบิกเยอะแล้วเขาเห็นกล่องแบบิกที่ยังไม่ได้เปิด
อ๋อ ครับ อ่า อ่า
เขาก็เลยมาถามว่าไอ้พวกเนี้ยขายไหมผมก็เลยบอกว่าผมขายหมดอะแบบิกบ้านรถอยากได้อะไรก็มีเต้นรถทักมาจริงๆนะ
อ่า อ๋อกวนตีนไป จริงเหรอ
จริง
สรุปแล้วคือตอนนี้คือยังไงก็คือแก้ข่าวไม่ได้ขายแต่ถ้าแต่ถ้า
ขายขาย
เอา
จะมาขายดีเจภูมิ
โอ้โหผมไม่เป็นยาหรอกครับ
พี่
ค
รับเฟอร์ผมให้หน่อยดิ
รับ
พี่ รับเฟอร์ผมให้หน่อยดิ เหนื่อยทุกวันนี้ได้
หล่อ
YouTube มาเดือนสองแสนอะผ่อนรถห้าแสนพี่โอ้โห
ยูทูบไม่ไหวนะ
หยุด
ลดไปสามสี่เท่า
ก็ไอ้โกบอยไปทำติ๊ก TikTok แล้วอะ
กูบอยไวเหรอ
พี่โกบอยไวไปก่อนแต่ผมเห็นนะมีหลายช่องอะยอด sub เจ็ดล้าน
เออ
มึงประกาศเลิกทำกูสองล้านกูจะเหลือเนี่ย
เทเส้นฝ่ายเปล่าประกาศขายช่อง
เออ เฮ้ย
มันอยู่ไม่ไหวแล้วตอนนี้
มันเกิดอะไรขึ้นกับ YouTube วะพี่ภูมิ
คือ YouTube ได้ข่าวตอนนี้มันเปลี่ยนอัลกอริทึมเยอะก็
เออ
สนับสนุนกันหน่อยมันเหนื่อยกันทุกคนแหละตอนนี้
แต่ว่าเราก็เนี่ยก็คือตอนตอนนี้ดารามีค่าตัวไงก็เลยต้องมาหาคนคนกันเองแล้วดีเจภูมิถ่ายฟรี
มาฟรีมาจ้า
ขอบคุณครับลูกพี่
เอาครับครับยินดีมา
ขอ ทัวร์หน่อยได้ไหม
มาเลยครับ
ทั้งรถทั้งพนักงานทั้งอะไรเลย
ได้ได้ได้
อันนี้ก็คือเป็นออฟฟิศทำมากี่ปีแล้วพี่ภูมิ
ออฟฟิศของเราเพิ่งจะเริ่มมาประมาณปีกว่า
ขอดูรถๆกันได้ไหมโอ้โหเท่เท่จังเลยอะ
อ๋อได้ได้ได้ คือจะซื้อรถเออเขาเรียกว่าให้เหมือนหำ
ดำ
<laughs> เล่นใหญ่สิเล่นใหญ่สิเป็นรถรถกองนั่นแหละครับ
ฮะ
ก็เป็นรถตู้กอง
รถกองเป็นเบนซ์
ก็ปกติแล้วเวลาเราเดินทางกองใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าเราใช้เวลาในรถเยอะ
อ่า
เดินทางไปอีสานเดินทางไปตากแล้ว
ครับพี่ไม่แต่ไอ้คันเนี้ยทำไมผมเห็นพี่ลงแล้วแบบไปแต่งมานานมากเลยคันนี้รู้สึกว่าแต่งนานมากเลยพี่ภูมิ
ใช่ใช่ แต่งไปประมาณสองปีครับคือเราสั่งมาจากเมืองนอกเยอะไอ้ part นี่ก็มาจากไหนจำไม่ได้แล้วแล้วก็ปีหนึ่งปีครึ่งแต่ละชิ้นกว่าจะมาถึงอ่ะกว่าจะได้ประกอบร่างกันก็เลยแบบสองปีกว่าจะเสร็จ
อืม อ่า มันคือเบนซ์รุ่นอะไรครับพี่ภูมิ
สปรินเตอร์
สปรินเตอร์
อ่ะจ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 ะดูไหมเปิดดูไหม
เออขอดูดูหน่อยไหมโอ้โหรถกองเขารถกองคนหัวครัว
ได้เลยครับได้
ยังรู้
อ่า
โอ้โห รถตู้กองสุดยอดคันเท่าไหร่ครับพี่ภูมิวันนี้
กอง คนหัวครัวโอ้ซื้อไม่แพงแต่ว่าตกแต่งไปแพง
ซื้อมาเท่าไหร่พี่
ซื้อมาประมาณสี่
สี่ล้าน
ใช่ครับ
ไม่แพงอ่ะสี่ล้าน
ไม่แพงแล้วก็ตกแต่งไปประมาณสองสามแต่ว่าเราก็แบบได้ barter ได้อะไรอย่างงี้บ้าง
ครับพี่
อะไรนะเดี๋ยวช่วยหน่อยมันมีนี่ปั๊บไปกดที่อะไรไม่รู้เนี่ย
ครับพี่
เชิบอ๋อเนี่ยมันมีมันมี
อ่าโอ้โหทีวีโอ้โหเฉพาะทีวีเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
ตลาดแล้ว มอมอเตอร์สองตัวเลยธรรมดาคือไม่มีใครเคยทำไซส์นี้ได้มาก่อน
อ่า
แล้วของเราคือสิบเอ็ดที่นั่งจริง
โอ้โหดู
เอานะ
Netflix ได้ดู YouTube ได้
อ่า ดูได้หมดมีเก้าอี้ขึ้นพับหน้าพับหลังข้างหลังสไลด์เป็นเตียงได้
อ่า
เอ่อทำงานได้นี่เป็นปุ่ม control ของ S-Class ล้อมา แอล อี ดี หมดทั้งคันเปลี่ยนไฟปาร์ตี้ได้
โอ้โห
ข้างหลังนี่ก็สไลด์เป็นเตียงแล้วก็มี station สำหรับสำหรับกินเหล้า
อ่า
เวลาไปออกกองอะไรอย่างงี้ก็จะได้สบายๆ
ครับพี่ผมดูช่องพี่ลงทุนเยอะมากแต่ละคลิปอะ
ใช่ใช่หนักสุดคือค่าเหล้านี่แหละ
ต้องไปถงไปถ่ายสมมติถ้าไม่มีสปอนเซอร์เข้าเนื้อพี่
ก็ใช่ใช่พี่มองว่ามันไปเที่ยวไปด้วยมันก็เลยบวกกันไปเลยไปเที่ยวแล้วได้งานก็ถือว่าไม่มีค่าเที่ยวอะไรเยอะแล้ว
ครับพี่ งานจัดยัง
<laughs> หมายถึงว่า <laughs> ยัง
จัดผู้หญิง พี่มีแฟนไหมตอนนี้ผมงงกับความกับความสัมพันธ์พี่มากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเมาส์กันข้างในก็ได้อ่ะโอเคโอเคโอเค
อ่ะได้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 พี่อ่ะ เอามานะครับนี่ถ่ายจากรถมาโอ้โหมาตรงนี้
นี่ครับ นี่เป็นพนักงานเราจะส่วนใหญ่ก็มาตีปิงปองตรงนี้แล้วก็ดูดบุหรี่ตรงนู้นแล้วก็ถ้าเกิดตัวซ่อนก็จะไปดูดนะไปดูดม้ากัน
ดีครับ เอาไปดูบ้านตรงนู้นด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
พนักงานกี่คนพี่คุณตอนนี้
ตอนนี้คือพนักงานเราอาจจะมีเด็กฝึกงานเข้ามาเยอะด้วย
พนักงานจริงๆมีอยู่ห้าคนค่ะ น้องฝึกงานมีอยู่สิบคนค่ะ
เอาหรอ เอาหรอ
อ๋อนี่นี่นี่ที่เหลือฝึกงานเหรอ
ใช่
ฝึกงานเยอะมากเนี่ย
ทำไมเป็นผู้หญิงคนเดียวถึงมาฝึกงานที่คนหัวครัว
อันนี้ประจำ
เอาประจำแล้วใครฝึกงาน
นี่นี่นี่มีนี่มีน้องภูมีน้องภู
อ๋อเหรอ ดีครับดีครับ
เดี๋ยวถามว่านี่ทำไมถึงได้มาประจำเพราะเป็นผู้หญิงคนเดียวเพราะธรรมดาที่นี่เขาจะไม่นับส้มเป็นผู้หญิง
เออ พี่ส้มนี่ผมเจอนานแล้วพี่ส้มอ่ะ
อยู่จนเป็นไฮบริดไปแล้ว
ทำไมทำไมถึงมาทำงานที่นี่
อยากมาทำงานกับพี่ภูมิ
อ่า
พูดความจริงไปเถอะที่นี่มีแต่ผู้ชาย
ใช่หนูอยากมาหาผู้ชายค่ะ
อยู่มานานยังจ๊ะตอนนี้
หนึ่งเดือนเองค่ะ
อ๋อเพิ่งมาแล้วทำตำแหน่งอะไรเนาะ
ใช่เพิ่งมาค่ะ editor ค่ะ
เป็นไงมั่งอยู่ที่นี่ happy ไหมมีความสุขไหม
happy happy ปวดปวดหัวอยู่บ้าง
เออหนึ่งหนึ่งอาทิตย์นี่ลงกี่คลิปพี่ภูมิ
อาทิตย์ละสองคลิปพี่ลงทุกวันพุธกับวันเสาร์
อ่า
แล้วก็ไปเนี่ยพี่ไปเจอตอนนั้นอะไปน้องเนยเนยกับลิศเนยกับจ้ำกับลิศอะเขาไปถ่ายที่บ้านนุชแล้วก็พี่ก็ดูการถ่ายทำเขาอยู่แล้วก็ไปตัดออกอากาศแล้วพี่เฮ้ยคนนี้ตัดดีมากแล้วไอ้พวกโปรดิวเซอร์พี่เขาก็ดูเทปนั้นเขาว่าเฮ้ยคนนี้ตัดดีมากแล้วจำได้ว่าลิศอะก็บอกเฮ้ยพี่น้องเป็นผู้หญิงนะ
อ่า อ่า เออ
เหมือนน้องกำลังหาออฟฟิศลงใหม่
อ่า
เราก็เลยจีบมาเลย
เขาก็เลยมาอยู่ที่นี่
ใช่ นี่
แต่เพิ่งมาอยู่เดือนเดียวสวัสดีจ้า
อยู่กันเดือนเดียวปวดหัวนะแม่อะไรที่เมาทุกคืน
แล้วไม่แต่บอบอสัตว์พี่นี่ก็คือเด็กกินเหล้ากันได้ทุกวันปะ
ไม่มันแล้วแต่ส่วนใหญ่คือช่วงที่พี่กินบ่อยๆพี่ก็จะกินเหล้ากับน้องๆแต่ตอนนี้พี่พยายามที่จะลดน้ำลดน้ำหนักด้วย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ดื่มบ่อยเท่าไหร่แล้วแต่ถ้ากินก็คือกินกับกินกับทุกคน
ทำไมเป็น มันเป็นเป็นอะไรพี่เป็นเกาเหรอ
มันอ้วนไงสัตว์
อ่ะพี่พี่ก้มมาพี่เห็นตัวเองไหมจังหวะภาพสอง
ไม่เห็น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 เพราะมันใหญ่มากครับมันใหญ่มาก
ผมนี่นะอยากหาเด็กพี่สักคนนะแล้วอยากถามจริงๆเลยว่าพี่เนี่ยใหญ่จริงไหม
อย่าเลย
ฮะ
เอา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 
มีคลิปไง เห็นเลยเหรอ
ให้วอน ให้วอร์นิ่งตัวเองก่อนเลย
ทำไมทำไมถึงเห็นหำพี่ได้อะ
มันมีอยู่คลิปหนึ่งพี่ยืนเยี่ยวอยู่บนเรือแล้วก็ยืนเยี่ยวอยู่ทีเนี้ยเราใช้ GoPro
เออ
GoPro เนี่ยเวลามันเห็นในกล้องอ่ะมันเห็นแค่มันเห็นแค่น้ำเยี่ยวไปแต่พอเขามาใส่คอมมันกระจาย
เออ
กระจายเห็นแม่งหมดเลย
เออ
ทุเรศไอ้ทีมงานดูดูดีเจภูมิสิโอ้แค่นี้ดีเจภูมิสิโอ้แค่นี้ อันนั้นลบทิ้งหมดทำลายหลักฐานหมดเลยใช่ไหม
อ่าตรงนี้อ่านี่โซฟาอ่าเข้าไปข้างในโอ้โหแบบมีเครื่องดื่มเยอะมากเลย
ใช่ใช่ก็คือเนี่ยนะเจ้านายเป็นพวกขี้เมาอันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งแคมปิ้งกันอยู่ตรงนี้
โอ้ แคมปิ้งตรงนี้บรรยากาศตรงนี้แล้วก็ตกปลา
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่คือในออฟฟิศนี่จะทำทุกอย่างยกยกเว้นงาน
อ่า ตกปลามีเล่นนี่ด้วยเครื่องดนตรี
<laughs> ไม่รู้มันทำอะไรกันพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
ตอนแรกยังอยู่นี่เลย
ใช่
เอาวันนี้มีถ่ายรายการด้วยเหรอพี่
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ ไอ้โคเอ้ย
พี่จำชื่อน้องพนักงานได้หมดไหมถามจริงอ่ะถามตรงเลย
อ่า จำจำได้ดิ
ทุกคนปะ
จริงๆน้องๆเพิ่งมาใหม่หลายคนแต่มันก็จำ
อ่ะแล้วพี่จำได้ไหม
จำได้จำได้
ชัวร์ป่ะ
อันนี้สุเทพ
แค่เริ่มมาก็ผิดแล้วมั้ง
ชวลิตชวลิตสมศรี
อ่า อ่า
มึงชื่ออะไรนะ อ๋อสมจิตสมจิตสมจิต
อ่ะสุเทพชวลิตสมศรีสมจิต
ใช่
อ่า
อ่ามาร์คจอน ไอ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 จุ๋มจุ๋มจุ๋มกับจิมใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ข้างนอกอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกอยู่เลยอะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
รู้งานไงมาเติมฉากนี้เต็มก่อนเอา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 จริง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 มึงมึงชื่ออะไรเอาชื่อจริงอะชื่อ
อ่ะจำได้ไหมเอาอยากรู้เอาอยากอยากรู้
มึง มึง มึงชื่ออะไร
จำอ่ะอ่ะไม่บอกอ่ะบอกผมอ่ะครับบอกบอก อ่ะชื่ออะไร
ชื่อเคน
โอเค
อ่ามึงชื่ออะไร
เอ้ยใครใคร
มึงชื่ออะไร
เออเลยบอกเลย
ไม่ใช่เอาเขาจริงจริง
เอ้ย
ชื่อภูอ่านี่นี่นี่ภูมินะ
พูดพูดเลย อ่าภูมิ
นี่ไงเคนภูภูมิ
เอานี่ไงอ่า
หัว อ่าโอเคเอาเอาตรงเลยนะ
อ่า
โอเคเคนภูแม็กไปปาล์มนิกฟิลวัน
เฮ้ยถูกไหมถูกไหม
อ่า ผลแนน
ถูกแล้วถูกแล้วอ่ามา
โอ้ยเฮียอยู่ด้วยกันทุกวัน
อ่าตรงนี้ชื่ออะไร
อันนี้เป็นแผนกของ เค เอช เค Shoes ก็คือดูแลเรื่องของรองเท้าใช่ก็น้องแนนน้องฝน
อ่า อ่าโอ้นี่คือเขาดูการการการตลาดให้ลงรองเท้าพี่เหรอ
มีหลายส่วนเป็นแอดมิน
จริงไหมเขาบอกวันหนึ่งขายได้สามแสนบาท
แชท สมัยตอนพีคๆนะ
จริงไหม
ตอนนี้เหลือสามสิบ
โอ้ ยังดีผมมาถุงยางโพสทีอะไอ้หกกล่อง
เกินอยู่
กล่องละกี่บาท กล่องละสี่สิบห้าบาท
ปิดว่าบริษัท YouTube มาเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ลงเฟซด้วยเหรอ
หก ลง YouTube แล้วไอ้ยอดหกกล่อง มึงไม่กันเลยไง โอ้โห
เขายิงกันเขาไม่ใส่ถุง
เออ
ตอนนี้เราขายดีอยู่
อ่าแล้วมีตรงนี้แล้วพวกไอ้โรงเหล้าไอ้นี่พี่ปกติ
อันนี้ใช่ก็จริงแล้วมันเป็นแบบพวกของฝากของขวัญอะไรจากแบบเพื่อนๆจากอะไรงี้บ้างก็มาเป็นกับตัวโชว์ประดับส่วนใหญ่ก็คือออฟฟิศเราอาจจะโอเคถ้าเกิดช่วงที่พี่ดื่มหนักๆอ่ะก็จะกินเหล้าด้วยกันบ่อยหน่อยแต่ช่วงนี้อาจจะเหลืออาทิตย์ละวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าพี่กินเมื่อไหร่ก็คือทุกคนกินด้วยกันหมด
อ่า ครับ ครับพี่ อ๋อแล้วพี่ก็มากินอะไรกับน้องๆอะไรตลอด
ใช่ พี่จะชอบดื่มกับทีมงานอยู่แล้ว
แล้วข้างหลังข้างหลังอะมีอะไรไหม
จริงๆแล้วเนี่ยคือออฟฟิศเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่เรียกว่าอยากให้เป็นพื้นที่สำหรับการใช้ความคิดสร้างสรรค์
อ่าไม่ ครับ
ก็คือใครอยากจะออกมาเล่นอะไรอยากจะมาทำอะไรก็ทำได้เต็มที่เลยขอให้งานออกมาดีก็พอเพราะพี่กลัวว่าถ้าเกิดนั่งอยู่ในคอกอย่างเดียวบางที
มันเบื่อ
เออมัน flow มันไม่ไหล
อ่ะฮะ
แต่ทุกคนทำงานในห้องนี้
ฮะ
รูเล็กๆนี่เลย
นี่คือห้องทำงานเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
นี่ไม่น่าตอกบัตรออกมาแล้วเพราะมันธรรมดาตอกบัตรออกทุ่มนึง
อ่ะ ดูซิว่ากลับบ้านกันยังพนักงาน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอ้าทุ่มกว่าทำงานครบทุกคนเลยอ่ะ
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั้บจำชื่อพนักงาน
โอ้ยโอ
โอเค
พอเถอะกับชื่อพนักงาน
อันนี้คืออะไรนิวเดลีแล้วอุ้มอ่ะเขาอยู่โอ้คุณอุ้มคุณอุ้มเขาเพิ่งไปออกบอลตัดทามา
อูมอูม ใช่ใช่ใช่ ใช่โอ้โหนี่ก็สุดยอดแล้ว
แจ่มเหมือนกันนะแจ่มเหมือนกันนะ
เมื่อไหร่ไปออกขาหื่นในสักที
นะเออได้เลยขอเชิญคุณอุ้มมาดิ
ตอนแรกเห็นแบบจะเอานุชซี่ไปออกแล้วก็เงียบไปเลย
เอออยากอยากอยากเชิญคุณรุซี่กับคุณอุ้มไป
ได้ได้ได้
เออแต่คุณอุ้มมันแจ่มเหมือนกันนะไปออกบอลตัดฮา
แจมแจมที่สุดแล้วคนนี้คือที่สุดแล้ว
เออ เออแต่ผมชอบนะเขาแบบกล้าเล่นนะ
เออ
เออเล่นไปเล่นมา
อะไร
จริงมึง
อันนี้ก็ตัดอินเดียอยู่คืออย่างที่บอกสองเดือนนี้คือพี่ลาจากรายการไม่ถ่ายแล้วก็เลยให้น้องๆไปออกกองอินเดียกันเลย
ครับพี่ อ่า
ก็ดูดิว่า feedback จะเป็นไง
ส่งส่งพนักงานไปกี่คนพี่อินเดีย
ส่งไปสามคนก็จะมีอูมามิมีส้มเช้งแล้วก็มึงชื่ออะไรนะอ๋อฟิลฟิล
อ่า นิวเดลีเหรอ
ใช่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 
แล้วคือไงพี่ก็แบบว่ามอบภารกิจให้เขาเลยว่าไปทำอะไร
ใช่นี่ไงมีภารกิจหนึ่งอาจจะเป็นภารกิจหนึ่งแบบเป็น street food เลยเพราะอินเดียคือ street food เขาจะแบบน่าสนใจมาก
อ่า เออ
เออก็นี่แหละก็นี่ก็จะเป็นก็จะเป็นพวกเทปเทปที่อินเดียกันนะครับอันนี้เป็นน้องใหม่ฝึกงานเอ่อไอ้แม็กทีมนี้อัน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 นี้อะไรอ๋อเนี่ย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 อ๋อนี่นี่ขายรองเท้า
แล้วเด็กๆพี่คัดมาเองบ้างพี่ภูมิ
อย่าอูมไงไม่มีใครดูรองเท้าเลยเป็นการขายรองเท้าที่ไม่มีใครดูรองเท้าเลย
คุณอุ้มนี่คือเป็นพนักงานในบริษัทพี่เลยเหรอ
เป็นพิธีกรประจำ
อ๋อพี่เซ็นเป็นเดือนเลยใช่ป่ะ
นะรองเท้าสวยไหม
โอ้รองเท้าแบบว่า
รองเท้าดีนะ
น้องๆแล้วตัดต่อถามจริงมีไอ้พวกฟุตไม่ได้ใช้อะไรบ้าง
<laughs> ส่วนใหญ่ก็คือ editor ที่เป็น YouTube จะมีอยู่สาม station ครับหนึ่ง สอง สามเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับเฟซ
โอ้โหแดกแล้วเอาด้วยเหรอ
เฮ้ย Nickynachat มานายน้อยต้องทั้งหน่อยละมั้งอ่ะ
เอา
Nickynachat มานายน้อยต้องทั้งหน่อยละมั้งอ่ะ
เอา
จักโบกเด้อไอ้จักโบก
จักบกจักบกกันเลยจักบก
สักโบกสักสักสักแก้วสักแก้ว
อ่ะพี่กิน
ถ้าเกิดอย่างนี้นี่คือเอฟ
ผมเนี่ยพี่กินพี่กินได้ไหมล่ะ
ซี รักเลยนะ
มาสิมาสิ
กูแดกด้วยเหรอกูแดกด้วยเหรอโอเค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 นี่เลิกแดกเหล้ามานานแล้วนะ
พี่ด้วยดิเอามามาดิมาดิอ่า จักจักจักบกอ่าจักบกแล้วก็ขอคุยกับพี่หน่อยนะอ่าจักบกจักบกมาจักบก
จักโบก ได้ได้ได้ โอ้โห
อ่าเอาไปเอาไปเดี๋ยวขอเอาไปแล้วก็เดี๋ยวคุยกับพี่ภูมิคุยกันสักห้านาทีจักบกทีนึงห้านาทีจักบกทีนึง
ตายห่าพอดี
พี่น้องจะเอาไอ้ไปว่าควายพี่น้องชาวอีสานกดซับกันหน่อยเด้อ คนละครึ่ง
โอ้ยใจเย็นดิ
เพื่อพี่น้องชาวอีสาน ให้มากดซับช่อง Nickynachat หน่อยเด้อ
กูละชอบมึงจริงๆเลย
ตอนแรกผมอยากไปนี่พี่ภูมิ
ไปไหน
ไล่จิตภักดี
ไปไปดิ
พอไปเช็คมาไกลมาก
อ่า ใจไก่เหี้ย
แล้วเวลาพี่ไปไปไปกี่ชั่วโมงอะ
ถ้าเกิดว่าบินไปลงอุดรเนี่ยขับรถไปประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้เป็นไลฟ์จิตภักดีแล้วจิตภักดีไม่อยู่ โอ้ยดุดไปแค่เนี้ยบอกคนละครึ่งเด้อ
โอ้ย อืมเฮ้ยแต่หอมเลยอะ
โอเค
คุยกับลูกพี่หน่อยพี่ภูมิผมอะเห็นพี่อะเป็นคนที่มีสมบัติเยอะมากนะผมว่าพี่ซื้อนาฬิกาแพงกว่ารถละถ้าผมมองอะ
ไม่ไม่ถึงไม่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 ถึงรถแต่ว่าก็ซื้อซื้อเก็บไว้
ผมดูคลิปที่พี่มีตอนนี้นาฬิกาที่เก็บมีอะไรมีอะไรบ้างเหรอพี่ภูมิ
มี อาร์ เอ็ม
พี่ซื้อสิบล้านไม่เหรอ
ซื้อสิบล้าน
เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่จำได้ว่าคนให้กำไรพี่ล้านสองล้านพี่ไม่ขายด้วย
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นมันขึ้นไปสิบสอง
ปัจจุบันเป็นไง
เหลือเหลือเจ็ด เอ่
<laughs> แล้วก็
อ แล้วก็ประมาณหกเดือนเนี่ยซื้อซื้อไปเยอะเหมือนกันเพราะว่านึกว่าราคามันร่วงลงมาไงก็ซื้อ อาร์ เอ็มไป
ช้อนนะช้อนมาเลย
ใช่ใช่ซื้อ อาร์ เอ็ม ไปสิบแล้วก็ซื้อไอ้ซับทองบลูไป หนึ่งจุดสี่ห้า มั้งแล้วก็ซื้อเอ่อจอห์นเมเยอร์ซื้ออันนั้นซื้อไปสามหกห้า
จอห์นเมเยอร์คือ
จอห์นเมเยอร์คือเดโทนาสีทองหน้าเขียวที่จอห์นเมเยอร์
อ๋อโลกิใช่ไหมโลกิอ่าโลกิ
อ่าโลกิ อ่าแล้วโลกิก็ discon ไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ซื้อซื้อเรือนนี้ไปสามเจ็ดห้ามั้ง
เกือบยี่สิบล้าน
สิบแปด
พี่พี่แล้วตอนที่พี่เอาเงินไปจ่ายสิบล้าน อาร์ เอ็ม อะ
อืม
วิวไหม
ตอนนั้นเหมือนดีใจ
อยากได้
ตอนนั้นคือทุกคนที่ใส่ อาร์ เอ็ม ไอ้ผมซื้อมาแปดตอนนี้สิบไอ้ผมซื้อมาสิบตอนนี้สิบสอง
แม่งขึ้นหมด
เออขึ้นหมดคือกูแบบไอ้กูต้องรีบคว้าแล้วแล้วก็ไปได้แบบไปได้มือหนึ่งมาเลยแล้วก็คนหิ้วมานี่คือหิ้วมาคนแรกเลยธรรมดา อาร์ เอ็ม มันต้องซัดต่อจากฝรั่งที่หิ้วมาแล้วก็มีคนไทยมีอะไรเงี้ยของเราคือแบบได้มาจากฝรั่งตรงๆเลยชื่อชื่อแรกเลย
อ่า ชื่อแรกถ้า ในใบคือเป็นชื่อพี่เลย
ใช่แต่พวกนี้เรากะว่าเราเราถือยาวๆแล้วคือเราไม่ได้เน้นที่จะเก็งกำไร
ครับพี่แล้วพี่ลงลงทุนกับอะไรบ้างครับพี่ภูมิ
ใช่ก็คือ ตอนนี้ก็คือสนุกกับการทำธุรกิจแล้วก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ไปอินกับวิถีชีวิตง่ายๆแหละตอนนี้คืออยากจะอยากจะทำไร่
ครับ ครับ
คล้ายๆกับไร่คนหัวครัว
อ่า
อ่าทำการเกษตรเลี้ยงปลาเลี้ยงควาย
อ่า
คือตอนนี้พยายามที่จะเล่นเรื่องควายอยู่
เล่นควายละ
ใช่
น้ำรับพิพัฒน์ก็อยู่ลำบากแล้วทีนี้
ไม่พี่น้องกันพี่น้องกัน
โอเค
คือ
เหมือนเพิ่งดูคลิปพี่เอา อาร์เอ็ม
เออ
ไปแลกควายแล้วอย่างมา
ไปซื้อไปซื้อควายซื้อควาย
เออ
คือควายตอนนี้เขาแบบเขาแข่งกันขยายพันธุ์ให้มันตัวใหญ่ที่สุด
ครับพี่
ของพี่มันเป็นความใฝ่ฝันพี่เลยที่ทำควายที่ใหญ่สุดในประเทศไทยเพราะชาวอีสานเขาเรียกควายว่า
อ่าอ่า
ไอ้ภูมิเป็นเจ้าของควายที่ใหญ่สุดในประเทศ
อ๋อนี่คือความฝัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใครคือคนที่ใหญ่สุด
กูนี่แหละจะต้องเป็นเจ้าของควายที่ใหญ่ในประเทศไทย
เออ
ทั้งใหญ่ทั้งดำนี่แหละความฝันของพี่ดูไว้เลย
เพราะควายสีดำไง
ใช่ครับควายตัวใหญ่และดำ
ใช่ไหม
อย่าไปคิดดิ
เดี๋ยวก็จะพาช่องกูติดเหลืองไปด้วยเดี๋ยวกูว่า
<laughs>
พี่ภูมิแต่ว่าวันนั้นนะผมไปไปเมากับพี่เพชรจ้ามา
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกพี่อ่ะจริงๆอ่ะเหมือนเบื่อชีวิตไฮโซ
ใช่ใช่
เบื่อชีวิตที่มันแบบว่าอู้ฟู่ฟู่ฟ้าอันนี้จริงไหมพี่ภูมิ
ใช่ จริงเลย
เพราะอะไรพี่เกิดมาในครอบครัวที่ขอโทษนะครับคุณพ่อเป็นทูต
ครับ อ่าเป็นนักการทูตแต่ว่าไม่ได้เป็นทูตเป็นผู้ช่วยทูต
อ่า
ของพี่พี่รู้สึกว่าทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันอะไรก็ตามที่มันมีเยอะเกินไปอ่ะมันมันมันไม่ค่อยดีเหมือนสมัยก่อนเวลาที่เราทำงานกันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
เวลาได้มันหยุดเสาร์อาทิตย์เอ้ยเฮียแบบได้พักผ่อนแล้วได้ไปกินข้าวได้ไปดูหนังเรารู้สึกมีความสุขมากเลยแต่ทุกวันเนี่ยบางทีพี่ออกกองอาทิตย์ละแค่สองวันไอ้จันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ออกกองเนี่ยโอ้โหวันๆกูทำอะไรวะ
อ่า
มันเบื่อมากเลยโรงแรมห้าดาวมันก็เหมือนกันหมดร้านอาหารหรูๆแพงๆก็เหมือนกันหมดแต่ถ้าเกิดว่าเข้าป่าไปลุยอ่ะทุกวันมันจะแตกต่างกันหรือวันนี้แบบเฮ้ยไปตกปลาด้วยสถานการณ์ทุกอย่างมันแตกต่างกันมันคือไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยและทุกอย่างมันแบบมันเรียลหมดเลยไม่มีอะไรปรุงแต่งเราไม่ต้องมาเสียค่าการตลาดอะไรเลยเออเรารู้สึกเออเราไปใช้ชีวิตแบบสบายๆเบาๆ
อืม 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 ครับ เออ เออพี่ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่แบรนด์เนมเลยไม่กล้าซื้อด้วยอุ้ยมันแพง
เลยว่ะ ตอนหนุ่มๆพี่ซื้อป่ะ
ตอนหนุ่มซื้อแต่เรารู้สึกว่าสมัยก่อนเหมือนกับเราเราต้องใส่ของแบรนด์เนมให้ตัวเราอะเป็นที่ยอมรับดูดีแต่ตอนนี้เรารู้สึกเออเราไม่ต้องแสวงหาความยอมรับละ
ครับพี่ ครับ
สังคมเขาก็ยอมรับเราละ
อืม
เราก็เลยรู้สึกเออมันก็เบาสบายดีเราจะใส่อะไรก็ได้ละ
อ่าเพราะอะไรหรือว่าตอนเด็กๆพี่ผ่านมาหมดแล้วเพราะว่าผมดูรูปพี่อะเจอควีนอลิซาเบธตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ใช่เราเคยผ่านจุดที่สมัยก่อนอะพี่ชอบเก็บตังค์
ครับ
เป็นคนชอบทำงานหาเงินแต่ว่าใช้ตังค์ไม่ค่อยเป็นหรอกเราตอนนั้นนะคือพี่ทำงานกับพี่เพชรจ้าทุกคนก็จะมองโอ้โหเพชรจ้าเนี่ยคือแบบร่ำรวยประสบความเออ
เก้าสิบห้าจุดห้าไว้ที่นิด ผมฟังทุกวัน
โอ้ขอบคุณมากเหมือนเหมือนกับเปรียบเทียบชีวิตกันอะ
เออ
แล้วพอเราแบบไปคบกับสาวแม่ก็ไม่ชอบเรา
อืม
เขาเป็นดาราทาง พี อาร์ ก็บอกต้องเลิกกับดีเจภูมิมันไม่ดังมันไม่รวยก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้จนกระทั่งเรารู้สึกเออเราเราเราเลย crack เลยเราก็รับแรงต้านไม่ไหวก็เลยเอาเงินมาใช้หมดพอเงินมาใช้ปั๊บโอ้ทีนี้อยู่ๆคนมาสู่ฮกเราเฉยเลยเฮ้ยเวลาเราแต่งใส่รองเท้าแตะไปเดินห้าง
อ่า
โอ้พี่เขาติดดินไปเข้าป่านั่งรถเมล์โอ้พี่ก็แบบสายลุย
อ่า อ่า
ก่อนหน้านี้คือเออมึงไม่มีตังค์
อ่า
มึงไร้กาลเทศะ
อ่า
คือแบบแก้ตัวให้เราหมดเลย
เออ
เราเลยรู้สึกเฮ้ยทำไมสังคมไทยเป็นงี้วะเหมือน
สังคมอ่ามองของฮะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบเปลือกนอกกายไร้สาระมากแล้วก็เลิกยุ่งกับมันไป
ครับพี่แต่ว่าตอนที่คนซูฮกพี่ตอนนั้นคนยอมรับก็คือพี่ซื้อแลมโบป่ะ
ใช่ก็คือ
ซื้อตอนนั้นพี่ซื้อหมดตัวเลยไหมแลมโบกินี่
ซื้อหมดตูเลย
คือมีเงินกี่บาทในธนาคารช่างเลย
มีเงินอยู่สิบล้านห้าหมื่นบาท
ผมมาติดตามพี่ตลอดผมรู้อยู่เออผมตั้งแต่เซตโฟสีขาวอะแต่งโลเว่นอ่าผมดูผมว่าแฟนคลับ้
เอาเหรอ อ่า เออเอาโว้ย โอ เอฟซีเอฟซี
โอ้เมื่อเมื่อเมื่อก่อนนะเด็กผู้ชายเนี่ยจะชอบภูมิเพชรจ้าความฝันคือเขาขับสปอร์ตไงแล้วเขามีสาวมีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ใช่คือต้องบอกกันว่าสมัยนู้นนะมันเพิ่งจะเป็น
ดังมากดังมาก
สมัยที่มันเริ่มมีโซเชียลแล้วเราก็แบบเป็นวัยที่กำลังจะแบบวัยรุ่นกึ่งผู้ใหญ่พอมีเงินน่ะ
อ่า
พอมันโพสต์ลงไปคนมันก็เลยแบบ
เสลดเริ่มมาแล้วเสลดเริ่มมา
<coughs>
เสลดเริ่มมาแล้ว
คนละครึ่งเด้อ
พี่น้องชาวอีสาน โอ้โห โหเกือบหมดเลย
โอ้โหเฮ้ย
อืม
กูว่าเสลดมาเพราะนี่แหละ
เอ้ยโพสเลยตอนนั้น
มันก็เลยพอมันโพสต์ไปมันก็เลยเหมือนกับเป็นยุคที่เราเราเลยเหมือนกับเป็นไอดอลเรื่องของการทำงานหาเงิน
ครับพี่ เออ
แต่ตอนนั้นจำได้มีสิบล้านห้าหมื่นโพสต์ลงไปปั๊บแลมโบตอนนั้นซื้อสิบล้านถ้วน
อ่า
ก็ซื้อเงินสดเลยเหลืออยู่ห้าหมื่นถ่ายรูปลงไอจีเลย
เออ อ่า
โอ้ยแม่งเอ้ยเหลือเงินห้าหมื่นแล้ว
อ่า
โดนด่ายับทั้งประเทศเลยเหี้ยเป็นข่าวเลยใช้เงินไม่เป็นหน้าโง่
คนด่า ไอ้
ใช่ครับบ้าน
ใช่ป่ะ
คือจริงๆแล้วคุณค่ามูลค่าของเรามันไม่ได้อยู่ที่เงินในบัญชีแต่ว่ามันมันอยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ที่ความรู้ของเราอยู่ที่ประสบการณ์ของเราเรารู้ไงว่าเราหาเงินได้เท่าไหร่เรารู้ว่ามันหมดสิบล้านนี้ไปอีกกี่เดือนเราเราก็จะมีเงินล้านใหม่เพราะเราไม่ได้กลัวทางด้านนี้แต่คนคือเขามองตื้นๆมองแค่เม็ดเงินในบัญชีเราถึงบอกว่าคนสมัยนี้มันหลงทางกันเยอะ
อ่า อ่า ครับพี่ อ่า ครับตอนคนด่าพี่แรกๆเนี่ยพี่หน่อยไหม
ไม่ไม่น้อยเลย
เออ
คือเรารู้อยู่แก่ใจคือทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่น้อยแต่เราแค่รู้ว่า
โหทุกวันนี้พี่ยังไม่หน่อยอ่ะ
ความจริงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
คือเขาถูกเติบโตมากับความเชื่อแบบนี้เพราะฉะนั้นความเชื่อของเขาความเชื่อของเรามันไม่เหมือนกัน
อ่าจริง
เราก็มองโอเคอย่างน้อยเราได้หลายๆอย่างจากการมีสื่อ
ครับพี่
เราก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ต้อง
โดน โดน
ใช่มันมีข้อดีแล้วก็นี่คือข้อเสียจากการมีสื่อเราก็แค่รู้ว่าเออต้องพูดยังไงเขารู้สึกสบายใจก็ออกไปพูดแค่นั้นแหละ
อ่ะ พี่ภูมิแต่คนแบบพี่และคนแบบผมอะถ้ามีข่าวทุกทีอะ
อืม อืม
แทบไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์นะ
เออ
ไอ้มีแต่คนด่าเราเพราะอะไรวะพี่
ใช่ ของพี่ว่าคือก่อนหน้านี้พี่จะบอกเสมอนะว่าก่อนหน้านี้สื่อบ้านเราเนี่ยมันก็เหมือนพวกเรานั่นแหละ
อ่า
สื่อใหญ่ๆอ่ะมันก็คือต้องการ engagement ยอดวิวเหมือนกันเอาแบบ
อืมโพสต์รอบ
เออโพสต์ล็อตไม่มีเยอะเลยเลยคนชม สามพัน คอมเมนต์อ่ะอาจจะมีคนหนึ่งตั้งคำถามมาแล้ว
เอาไปแคป
ชาวเน็ตตั้งคำถามเออแล้วก็จูงไปทางโน้น
อ่า เออ
ซึ่งคนไทยบางทีก็ไม่ได้ดูคลิปทั้งคลิปแล้วก็เขียนข่าวลอดขนาดนั้นก็มากันเต็มเลย
เออ
ซึ่งพี่ก็ออกมาพูดทุกรายการว่าสื่อใหญ่ทุกสื่อฟังผมเลยนะครับฟังผมเลยนะครับโอ้ฟังผมเลยนะครับตกลาวแล้วว่ะหาย
<laughs> สามเป๊กแล้วครับสามเป๊กแล้วครับ
สามเป็กแล้ว
ว้าวยังว้าวไปเลย
เลิกทำสื่อผมเลย เลิกทำสื่อผมสื่อใหญ่ทุกเจ้าในประเทศไทย
เอาไปลงข่าวซะ
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไปพาซะข่าวสด
ทุกเจ้าเลยผมขอแค่นี้เลย
ดีเจภูมิเมาประกาศเก้าสื่อเลิกยุ่งกับกู
ไม่เคยมีใครเคยทำข่าวดีกับเราอยู่แล้ว
อ่า
พี่อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปี
ครับพี่
ไม่เคยมีใครชอบดีเจภูมิหรอกไม่มีใครเคยรักเราไม่มีใครรู้จักตัวตนของเราด้วยซ้ำ
แต่ผู้ชายจะชอบพี่
จนกระทั่งมีคนหัวครัว
แต่แฟนคลับก็ไปไปช่วยนะผมเห็นนะแฟนคลับพี่อ่ะ
ใช่คือ พี่รักรักที่สุดแล้ว
เออ
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ยักษ์ละยักษ์
ยักษ์ที่สุดแล้วรักที่สุดแล้วคือ เอฟ ซี พี่
ต้องอีกเป๊กต้องอีกเป๊กนึงอ่ะไม่แต่ว่าเวลาเห็นนะเวลาพี่โดนด่าคนหัวโค้งก็จะไปละต่อให้เขาสู้ชาวเน็ตไม่ได้แต่เขาก็จะไปละ
เฮ้ย เขารักเรามาก
เออ
คือเราก็รักเขามากพี่รู้สึกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันบริสุทธิ์และมันมันจริงใจกันมากและมันคือความสัมพันธ์แบบลูกผู้ชายจริงๆ
ครับพี่
พี่คิดว่าหลังบ้านพี่เนี่ย เอฟ ซี แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผู้ชายและเป็นผู้ใหญ่กันเลย
ครับพี่
สิบแปดถึงสี่สิบห้า
อ่า
พี่ดีใจมาก
ครับ
เวลาพี่เดินไปตามสยามหรือไปที่ไหนนะสาวๆเดินผ่านพี่กูเป็นเหมือนโมเลกุลอากาศเลยไม่มีใครสนใจกูหรอก
เป็นลมเลยอะ
แต่ผัวจะ เฮ้ยหัวหน้าเผ่าสวัสดีครับเฮ้ยโทษครับติดปีกติดปีก
อ่าไปกล้าม
ต้องแบบแมนๆแล้วเรารู้ไงว่าลูกผู้ชายเพราะเราเป็นลูกผู้ชายเราลูกชายสามคนโรงเรียนประจำผู้ชายสองการที่เราจะชื่นชมใครสักคน
ครับพี่ อืม
คือมันคือคำว่ารักและเคารพ
อ่าแต่เห็นไม่แต่เห็นแกติดดินเงี้ยผมเห็นเพื่อนพี่แต่ละคนอ่ะแม่งคือแบบขอโทษนะพี่มหาเศรษฐีระดับประเทศทั้งนั้นนะ
เออ อืม อ่าคือเราโตมาด้วยกันมันเป็นสังคมแคบๆครับสมมุติว่าคุณโตมาในสังคมแบบหนึ่งปู่ย่าตายายพ่อแม่มันก็จะมันก็จะอยู่ในสังคมนี้
เออ
พอโตขึ้นมาเขาก็รับช่วงต่อบริหารประเทศ แต่ว่าถามว่าแบบไลฟ์สไตล์เรามันเหมือนกันไหมไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ได้เหมือนกัน
ครับพี่
แต่ตอนนี้คือพวกเพื่อนๆหลายคนก็อยากจะลุยแล้วพากูไปลุยอีสานหน่อยพากูไปลงเรือหน่อยพากูแบบไปลุยแบบ camping หน่อย
อ่า
ลองมาลุยทำแบบกิจกรรม
ครับ
hands on แล้วพี่ว่ามันมันดีมากที่เราเราพยายามผลักดันคอนเทนต์พวกนี้
ครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่พี่ผมโทษครับพี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ใช่
พี่ไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกไม่อยากอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดตอนเนี้ยยัง
สี่สิบสี่ยังยังอีกเหรอ
ใช่ <laughs> งั้นกูแดกแล้วเข้าเรื่องนี้เนี่ยมันจะดราม่าเรื่องนี้แหละ
<laughs> ไม่ไม่อยากอยากรู้อยากรู้ไม่เพราะว่าผมอะ
<laughs> มันจะดา มันจะดามันจะดราม่าเรื่องนี้แหละ
ไม่เพราะผมอะตอนแรกผมคิดว่าสามห้า
อืม
ผมไม่คิดว่าสามห้าแต่ตอนนี้สามสามแล้ว
อ่า อ่า
แต่ก็จะมีรุ่นพี่
ครับ
หลายๆคนที่เจอก็จะบอกผมทุกคนเลยว่า
อ่า
อย่ารีบอย่ารีบอย่าพึ่งอย่ารีบใช้ชีวิตไปก่อนไอ้พวกรุ่นพี่ที่มีเมียมีลูกไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
อะไรเงี้ยก็จะบอกกับผมเสมอว่าอย่ารีบอย่ารีบ
คือมันอย่างนี้พี่คิดว่ายุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่องผู้ชายผู้หญิงการคบกันอาจจะด้วยการเจอกันง่าย
อืม
มันเลยทำให้มันอาจจะเลิกกันง่ายขึ้นเพราะตัวเลือกใหม่ๆมัน
เยอะมาก
ใช่มันก่อนหน้านี้คือเราจะเจอแค่คนใกล้ๆตัวผู้หญิงแค่ในที่ทำงานของเราหรือในสังคมของเพื่อนและกว่าจะจีบเขาทีนึงเนี่ยต้องแบบเข้าไปคุยทำความรู้จักกับเพื่อนหรือโทรไปที่โทรศัพท์บ้านคุยกับพ่อกับแม่ก่อนที่จะเจอเขา
ครับ อืม สมัยก่อนนะ
มันเลยมีคุณค่ามากเวลาจะทะเลาะกันจะเลิกกันเราคิดแล้วคิดอีกเพราะจะเจอคนดีๆอย่างเงี้ยมันยาก
อืม ครับ
แต่ทุกวันเนี่ยมันเหมือนกับมันเจอกันง่ายไปหมดแค่แบบ
ทักกันนะ
ทักกันนิดนึงไม่พอใจแล้วมันก็เลิกลากันหมดแล้วแล้วพี่ก็มองเฮ้ยทำไมสูตรความสำเร็จมันคืออะไรวะคนที่รวยสุดในโลกคนที่หล่อสุดในโลกเอ่อบิลเกต
อืม
อีลอนมัสก์ของโลกทุกคนคือหย่าหมดแม้กระทั่งแบบคนอย่างแบรดพิตต์จอห์นนี่เดปนี่คือรวยด้วยหล่อที่สุดในโลกด้วยก็หย่ากันหมด
มัด อืม อ่ะ ลีโอนาร์โดนี่คือแบบเปลี่ยนยับ
ลีโอนาร์โดก็หย่ารู้สึกตอนนี้เฮ้ยทำไมมันแบบคุณเป็นที่สุดของ super high profile เป็นคนดีบริจาคเงินมหาศาลทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้วะคือเราไม่ได้บอกว่าทุกคู่จะเป็นอย่างนี้นะขอโทษนะครับแต่ว่าเรามองว่าเฮ้ยและสูตรสำเร็จมันคืออะไรเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงเราจะเอาตัวเองรอดไหมแฟนบางทีเรายังเรายังไปกันไม่รอดเลยอ่ะ
อืม ครับพี่ครับพี่ อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะ เอาตัวรอดยังไงกับแฟนเราดีเนี่ย
ครับ
เรายังไม่รีบดีกว่าแล้วก็รู้แหละว่าเราก็แก่ลงแก่ลงแล้วคือใจพี่อยากจะมีลูกเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราจะเอาตัวรอดไหมแล้วก็ไม่อยากจะให้ตัวเราเองกับแฟนเราต้องมาเสียใจในอนาคตด้วย
อ่าขอถามอีกนะผมโทษที่ถ้าผมยุ่งผมโทษนะพี่ภูมินะผมอะงงในความสัมพันธ์พี่นะ
เอาเลย อ่ะ
ว่าตกลงอะพี่มีแฟนหรือพี่ไม่มีแฟน ถ้าผมดูแล้วผมแบบเอ้ยแฟนหรือสักพักหรือไม่ใช่วะ
คืออย่างพี่กับนุชอะคือจริงๆแล้วเราเราเป็นแฟนกันมาก่อนแล้วก็เราเคยออกมาบอกในรายการชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เราเอ่อลดสถานะเป็นเพื่อนกัน
ครับ อ่า
แต่ว่าเราก็ยังใช้ชีวิตอย่างห่วงใยกันยังใกล้ชิดกัน
อืม เข้าใจพี่นะ
มีอะไรก็แบบพยายามช่วยเหลือ support แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเขาก็โตแล้วก็แล้วก็ประสบความสำเร็จมากในชีวิตตอนนี้คือเขาเป็นถึงเป็น
ครับ
ซี อี โอ แล้วล่าสุด
ครับพี่
คือเก่งเก่งมากใช่
ขายอะไร
ตอนนี้เขาทำ sunscreen
อ๋อเหรอโอ้เก่งจัง
ใช่ครับ คือเขาเขามาได้ดีมากแต่ว่า สิ่งที่หลายคนเห็นคือเราจะเห็นแบบคลิปกระนุ้งกระนิ้งน่ารักคุยกันอะไรเงี้ย
อืมหรือไปเที่ยวเมืองนอกก็เหมือนไปด้วยกัน
ใช่ครับใช่แต่ในความเป็นจริงคือพี่กับนุชก็ยังยังจูนกันไม่ลงล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องมือที่สามหรือไม่ดีเลยมันเป็นเรื่องแค่แบบอาจจะเป็นความห่วงใยกันแต่ว่ามีความละเอียดอ่อนกันมากเกินไปเพราะว่าแคร์กัน
ครับพี่
มันก็เลยเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมันยังยากนิดนึงมันมันใช่มันยากมาก
อืม พูดยากนะพี่ความรักความรักพูดยากมาก
ยากมาก
บางคนเขาบอกว่าความรักอะจริงๆอะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
อ่ะ
แต่ทุกวันนี้จะอยู่ด้วยกันแบบโอ้โหไม่ไม่ง่ายเหมือนกันนะแล้วพี่แล้วพี่ชอบเด็กไหม
ของพี่คือตอนนี้ไม่ต้องการอะไรเยอะต้องการแค่อย่างเดียวคือต้องการความสงบเจอกับใครก็ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม background เป็นยังไงคือพี่ไม่ได้ซีเรียสเลย
ไม่ต้องไม่ต้องสนว่าไฮโซ
ไม่ต้องเลย
ต้องรวยต้องจบเมืองนอกไม่จำเป็น
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องเลยพวกนั้นไม่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรพี่อยู่แล้วเงินผู้หญิงคือเงินผู้หญิงพี่ไม่แตะอะไรอยู่แล้ว
ครับ เออ
แต่ว่าพี่รู้สึกว่ารากฐานที่สำคัญที่สุดของครอบครัวมันสำคัญมากคือคุณตื่นเช้ามาคุณยิ้มแย้มให้กับครอบครัวของคุณคุณกลับมาที่บ้านเมียคุณยิ้มแย้มคุณนั่งกินข้าวด้วยกันดูหนังกอดกับลูกไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ของการที่อยู่ด้วยกันในครอบครัวเนี่ยมันจะทำให้
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชีวิตคุณอะที่คุณต้องไปลุยข้างนอกไปเผชิญกับลูกค้าไปต่อสู้อะไรบ้างไอ้เนี่ยมันสามารถที่จะลุยได้ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยรากฐานมันแข็งแรง
อืม ครับอะไรอะไร
อ๋อของพี่นิกกี้ครับ
อ๋อบอกก่อนพี่อะไร บอกก่อนบอก
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรพี่คืออะไร
อ๋อโอ้นี่น้องๆจัดมาให้เลยนะ มีสมุกนะ
อ๋อเหรอ
สุขง่ายทุกยาก
ไปดูก่อนว่าอะไรอะไร
กระดาษยางยางยางไม่มีไม่มีไม่มีไก่ที่อะไรเรามาดูสิ
ไม่กลัว
มันมีไก่ที่อะไรเรามาดูสิ
อุ้ยอ่ะ
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เผื่อมึงมีเพื่อนสาวตอนนี้
อ่านี่ดิ
นี่นี่นี่ที่นวดที่นวดที่นวดใช่อันนี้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 
นี่โอเคเอานี่เอา อันนี้ไม่ค่อยชอบ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
มันโฟมมาเคยลองแล้ว
เอาเลย
ใช่
แต่ในนี้
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยไม่เอาไม่มีไม่มี
มันไม่มีอะไรเลยมันมีอะไรเล่ามันมีโอ้ยน้องๆเขาจัดให้
สุดท้ายสู้มือตัวเองไม่ได้
อ๋ออ๋อเราไม่ชอบเหรอ
มือ ไม่ชอบพี่ผมอะ
อ๋องั้นกูเอางั้นกูเอางั้นกูเอา
อันนี้พี่ขอ พี่แต่ว่าคนเราความฝันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปีป่ะพี่บุ๋ม
เปลี่ยนไปตลอด
ใช่ไหมพี่เออหรือว่าพี่ชีว่าพี่ไปขายรองเท้าแล้วรวยแล้วป่ะใน
ใช่
TikTok
รองเท้าตอนแรกก็ชิวตอนนี้ก็เริ่ม
นี่รองเท้าเขาเนี่ยรองเท้าเขาเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มขายยากแล้ว
รวยกว่าทำยูทูบเนี่ยรองเท้าอะ
ตอนนี้มาแรงเลย
รองเท้ารองเท้าอะ
เออตอนนี้มาแรงตอนนี้มาแรง
มันขายยังไงทำไมผมขายถุงยางได้หกกล่องเองวะพี่ พี่ขายยังไงวะวันละสามแสน
มัน
น้ำยาล้างหำผมเนี่ยขายได้หมื่นหนึ่งดีใจที่หายเลยพี่เออ
เอาจริงเหรอ มัน
ยังเหลืออีกสามหมื่นขวดนะ
จริงเหรอ
ทำมาเป็นล้าน
แล้วมึงคิดยังไงทำน้ำยาล้างหำมา
ผมว่าผมคิดว่าทุกคนต้องล้างหำอะผู้ชายมันหำเหม็นนะพี่แล้วผู้เสียบุคลิกนะผมเลยคิดว่าผู้ชายทุกคนไม่ต้องล้างหำกับ
แต่ มันก็สบู่ไง
มันต่างกันไงไอ้ล้างหำผมพี่ลองเอาไปสิมัน
จริงเหรอ
โอ้ยพี่ภูมิแม่งหวาน จริงๆผู้หญิงก็ติดใจ
อ๋อล้างแล้วมันมีรสชาติด้วย
หวานก็คือมันจะหวานเลยอะเออ
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมเอาผมเอามาให้พี่แลกกับรองรองเท้า
โอเค โอเคเดี๋ยวเราแลกกันนะ
แล้วพี่ขายไงรองเท้าขายแบบขายไง
เราแลกกันคือ TikTok ตอนนี้มันมีฟังก์ชันพวกฟังก์ชันนายหน้าคือเราไม่ต้องแบบทำการตลาดเองตลอดเวลาแล้วเราก็คือไปศึกษาฟังก์ชันนี้เลยมันมีใน
อืม
YouTube อยู่แล้วว่าฟังก์ชัน TikTok นายหน้าคืออะไร
ครับ
มีคนมาทำการตลาดขายให้เราเลยเราก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขา
เออ
คุณไม่มีต้นทุนแม้แต่บาทเดียวคุณก็สามารถเอาไปขายได้
อ่า
เอาสินค้าออกมาจากช็อปใน TikTok ออนไลน์ทำคลิปสนุกสนานขายได้คุณก็เอาไปคู่ละ
ครับพี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
รวยกว่าทำ YouTube ไม่ขายรองเท้าเนี่ย
แรงแรงกว่าเยอะเลยช่วงแรกๆนะช่วงนี้ก็เริ่มยากทุกวันนี้เราติด TikTok ไทยเขาเรียกว่าเทรนไทย trending ของรองเท้าอยู่นะ top สิบเราขายกันอยู่
เหรอ เก่งจังเลยอะ
อืมเนี่ยซึ่ง
แล้วพี่คิดว่า YouTube มันยังได้อยู่ไหมภูมิถ้าพี่มองอะ
มันได้มันได้อยู่คือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามาดูตัวเลขจริงว่าคนเสพสื่ออะไรมากสุดอะ YouTube กับ TikTok คือเท่ากันเป็นเป็นเบอร์หนึ่งจอยกันอยู่แต่ว่าในอนาคตเราไม่รู้ไง
อ๋อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมขอไปต่างจังหวัดกับพี่สักครั้ง
มาเลยเดี๋ยวมาแบบเต็มเหนียวกันเต็มคาราเบลสักวันหนึ่ง
ได้
บักสองซาวชาวอีสานก็ต้อนรับหน่อยเด้อนายน้อยเด้อ
อยากไปอยากไปอีสานพาไปหน่อยที่พูดจริงหรือว่า
ให้ให้มาริมรถหน่อย
อยากไปไล่จิตภักดีอะพี่ยังยังไปอยู่ไหม
มาไปก็
พี่ไปเมื่อไหร่พี่บอกผมสิผมไปด้วย
ช่วงนี้หน้าฝนนะครับตอนนี้ก็คือข้าวโตเต็มนา
เออ
ปักเบ็ดหาปลาขึ้นมาย่างเล่น
อ่า
จีข้าวเหนียวกินเหล้าดูพระอาทิตย์ตกดินวิวทุ่งนาสวยงามมาก
ไปลูกพี่ลูกพี่เชิญผมหน่อย
อ่ะ ยินดีครับยินดียินดี
พี่ภูมิ
มาด้วยกันมาด้วยกันมาสัมผัสวิถีอีสานด้วยกันหน่อย
นะ ขอบคุณลูกพี่ภูมิมากนะครับเพราะว่าก็บอกตามตรงเลยว่าถ้าดาราเราต้องให้ตังค์เขา
ไม่
ถ้าแขกที่ฟรีก็คือลูกพี่บอกให้ฟรี
ไปแล้วนะ มาไปมา
ขอบคุณมากลูกพี่
มาอะไรก็ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากที่แวะมาหา
ได้ครับลูกพี่ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ไปไล่จิตภักดีกัน
ขอถอขอถอ
ทอถอก็คือคิดถึงคิดถึง
ไม่ใช่
<laughs> มาอีกสักคนละครึ่งคนกลับ
One for the road อันนี้คือครึ่งนี้ใช่ไหมไม่ใช่
หมดเลย
อ๋อ
เฮ้ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงด้วยมึงด้วยมึงด้วยคนใน
ไปไป
เอฟ ซี เลยแล้วเดี๋ยวคนดูครัวไปซับเลยเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรง่ายๆนะชื่ออะไรง่ายๆนะมึง
พัน sub คนหัวครัว sub ไปหน่อย
มามามา
ได้กี่ sub ได้กี่ sub กี่ sub กี่ sub
ห้าพัน sub ตามมาหน่อย เอฟ ซี คนหัวครัว
ห้าพัน sub มาคนหัวครัว
ไป
อืมน้องลูกพี่
ขอบคุณครับ
ได้ครับนุ่มนักกี้พี่
ฝากด้วย
ได้ครับลูกพี่
เอฟ ซี คนครัวน้องรักครับผมเดี๋ยวพาไปลุยที่อีสานเด้อ
ไปเลย เด้อ